ท่านผู้ฟังทั้งหลายก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาล่ะครับ ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะเปิดเผยเรื่องราวของดวงดาวให้เราได้ฟังกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงดวงชะตาของผู้ที่ถือกำเนิดภายใต้อิทธิพลของดวงจันทร์ หรือก็คือคนเกิดวันจันทร์นั่นเองครับ ดวงจันทร์ไม่เคยต่อสู้ แต่โน้มน้าวทุกสิ่งอย่างนุ่มนวลโอ้โห นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยของพลังคนวันจันทร์ เป็นพลังที่อืมไม่ได้มาจากการออกคำสั่งหรือบังคับใครนะครับ แต่เป็นเหมือนการโน้มน้าวใจแบบอ่อนโยน ลึกซึ้ง เป็นพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวตนของพวกเขาเลย เหมือนแสงจันทร์นวลๆที่ส่องสว่างแต่ไม่แผดเผา เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเปิดคำทำนายกันเลยดีกว่า มาถอดรหัสจากคัมภีร์โบราณกัน ว่าเส้นทางชีวิตของคนวันจันทร์เนี่ย ถูกลิขิตไว้ว่าอย่างไร มาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ แก่นแท้ของตัวตน มาดูกันว่าธรรมชาติจริง ๆ แล้วเนี่ย อุปนิสัยที่ดวงดาวมอบให้กับคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่แรกเกิดเลย มันเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ คนวันจันทร์เนี่ยเขามีเสน่ห์ดึงดูดแบบแปลกๆ คือเป็นเสน่ห์แบบเงียบๆ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ แต่คนรอบข้างจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็อยากเข้าหาเอง มันเป็นไปโดยธรรมชาติเลย แล้วก็เรื่องของหัวใจ โอ้โห บอกเลยว่าอ่อนไหวมาก ดวงดาวเนี่ยเขามอบหัวใจที่รับรู้ความรู้สึกได้ไวกว่าคนอื่นมาให้เลยทำให้คนวันจันทร์เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้ง่ายมาก ลึกซึ้งเลยล่ะ แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นหัวใจที่ค่อนข้างเปราะบางนะ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน ยังไม่หมดนะครับ พรสวรรค์อีกอย่างเลยก็คือ เรื่องของจินตนาการ จิตใจของคนวันจันทร์นี้เหมือนผืนผ้าใบเปล่าๆเลยครับ ที่พร้อมจะแต่งแต้มสีสันได้ตลอดเวลา พวกเขามองโลกในมุมที่ เออ คนอื่นอาจจะคาดไม่ถึง แล้วก็สามารถสร้างอะไรสวยๆ งามๆ ขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้เก่งมาก ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันรวมอยู่ในคำคำนี้เลยครับ จันเจ้าเสน่ห์คำนี้สำคัญมากนะ มันคือแก่นพลังที่ซ่อนอยู่ข้างในเลย เป็นความสามารถพิเศษที่ทำให้คนอื่นคล้อยตามได้ ไม่ใช่ด้วยการสั่งนะ แต่ด้วยความจริงใจ ความอ่อนโยน เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวจริง ๆ โอเค พอเรารู้จักตัวตนของพวกเขากันไปแล้ว ทีนี้มาส่องเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่า ในเส้นทางความรักเนี่ย ดวงดาวได้ขีดเขียนเรื่องราวของคนวันจันทร์เอาไว้แบบไหน ในเรื่องความรักของคนวันจันทร์เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมันเหมือนมีสองด้านอยู่ในคนคนเดียว คือภายนอกเนี่ยนะ จะดูนิ่งๆ เย็นๆ เหมือนควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมาย แต่เชื่อไหมครับว่าลึกลงไปในใจน่ะ โอ้โห มันคือมหาสมุทรของความรู้สึกเลยนะ พวกเขาโหยหาความรักที่มันลึกซึ้งมากๆ แล้วก็ต้องการความรู้สึกปลอดภัยทางใจเป็นที่สุด แล้วถ้าถามว่าคู่แบบไหนล่ะที่ดวงดาวบอกว่าเหมาะสม ตามลิขิตจักรวาลเลยนะ พลังงานที่เข้ากันได้ดีก็คือ คนที่เกิดวันพุธครับ เขาจะช่วยสร้างสมดุลให้ชีวิต หรือถ้าเป็นคนวันศุกร์ก็จะนำพาความรักที่กลมเกลียว เข้าอกเข้าใจกันค่ะส่วนคนวันอาทิตย์ก็จะเหมือนมาเติมพลังงาน เติมไฟให้ชีวิตซึ่งกันและกันนั่นเอง เอาล่ะ เรื่องความรักผ่านไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่จับต้องได้กันบ้าง เรื่องงาน เรื่องเงิน พลังของดวงจันทร์จะนำทางในเรื่องพวกนี้ยังไง มาดูกันครับ อาชีพที่ดวงดาวบอกว่าเหมาะมากๆเนี่ยนะ มันก็จะสอดคล้องกับพรสวรรค์ที่มีมาแต่เกิดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ศิลปิน นักเขียน หรืออาชีพที่ต้องดูแลคนอื่น เยียวยาคนอื่น หรือแม้กระทั่งงานที่ต้องใช้คำพูดอย่างนักประชาสัมพันธ์ นักการทูต เห็นไหมครับว่าทุกอาชีพที่ว่ามาเนี่ย มันต้องใช้ความเข้าใจคนอื่น ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความสามารถในการโน้มน้าวใจคน ซึ่งเนี่ยแหละคือกุญแจสู่ความสำเร็จของคนวันจันทร์เลย แล้วดูตรงนี้สิครับ ชัดเลยว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานของคนวันจันทร์เนี่ย มันไม่ได้มาจากตรรกะหรือเหตุผลเพียวๆเลยนะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่สัญชาตญาณกับความเข้าอกเข้าใจต่างหาก มันคือความสามารถในการรู้สึกและเชื่อมโยงกับคนอื่น ซึ่งเป็นอะไรที่อืมเลียนแบบกันได้ไม่ง่าย ๆ เลยนะครับ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองชะตาการเงินของคนวันจันทร์เนี่ย มันจะคล้ายๆดวงจันทร์เลยครับ คือมีขึ้น มีลง เป็นวัฏจักรไป ดังนั้นเนี่ย keyword สำคัญเลยก็คือความอดทน ถ้าใจร้อนตัดสินใจเร็วๆไปอาจจะเสียหายได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้สัญชาตญาณนำทาง เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะ การลงทุนนั้นมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีเสมอเลย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการเปิดคำทำนายในวันนี้นะครับ ซึ่งก็คือคำแนะนำจากดวงดาว เป็นเหมือนปัญญาที่จะช่วยนำทางในการใช้ชีวิตต่อไป ที่อยากจะย้ำเลยก็คือ พรสวรรค์สามอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเข้าอกเข้าใจ จินตนาการ หรือการโน้มน้าวใจ มันไม่ใช่แค่ลักษณะนิสัยธรรมดานะครับ แต่มันคือของขวัญจากจักรวาลเลยนะ เป็นเครื่องมือทรงพลังที่เราสามารถเอามาใช้กำหนดชีวิตตัวเองได้เลย ใช้ความเข้าใจเพื่อสร้างมิตร ใช้จินตนาการเพื่อสร้างผลงาน และใช้การโน้มน้าวใจเพื่อนำพาสิ่งดีๆ เข้ามา แต่ว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ ดวงดาวก็มีคำเตือนมาเหมือนกันครับ จุดแข็งที่สุดของเราเนี่ย บางทีมันก็กลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดได้ ไอ้ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมากๆเนี่ยแหละครับ ถ้าวันไหนปล่อยให้มันปั่นป่วนเหมือนคลื่นลมในทะเล มันอาจจะบดบังการตัดสินใจดีๆไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้สงบ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ และสุดท้ายนี้หลังจากที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกเดินตามเส้นทางที่ถูกขีดไว้ หรือจะใช้พรสวรรค์ที่มีเนี่ยแหละ ขีดเขียนเส้นทางของตัวเองขึ้นมาใหม่ คำถามนี้ดวงดาวตอบให้ไม่ได้หรอกครับ มีแต่เจ้าของชะตาเท่านั้นที่จะตอบได้ เพราะถึงแม้ดวงดาวจะชี้ทาง แต่ทุกย่างก้าวที่เราเดินในวันนี้ คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตที่แท้จริงของเรา